สวัสดีครับนะครับผมต้นวรพจน์มหาพรหมนะครับก็มาอยู่กับพ่อสุนทรนะครับที่ใช้นะครับอาหารเสริมพืช จีสปีด เราแล้วก็เห็นพ่อบอกว่าฉีดต้นแคนะครับแล้วเห็นผลนะครับเป็นยังไงบ้างครับ
อ่าอันนี้เป็นเป็นรอบอีกเจ็ดวัน
อืม
อ่ารอบแรกมันยังเป็นในรอบเจ็ดวันมันจะเริ่มแตกตาเลยครับออกดอกไม่มีเพี้ยไม่อะไร
ครับ อ๋อ
ไอ้ใบจะสดใสเพี้ยก็ไม่มีครับ
อืมอืม
ต้นแคจะออกทุกกิ่งเลยครับเราตัดตอน เพื่อไม่ให้มันสูง
อืม
อ่า ตัดตอนแล้วก็ ทำให้มันแตกตาครับแคก็จะออกอย่างนี้แหละครับ นี่พ่นอีกครั้งนี้ก็ประมาณ อีกสองวันก็เก็บขายได้แล้วครับเพราะว่าดอกมันช่อดอกมันเยอะแล้ว
อืม
ที่แรกมันไม่ออกเราพ่นครั้งที่ที่แรกมันก็ยัง ไม่มีดอกมีแต่พอครั้งที่สองดอกดอกเราก็จะเพิ่มอีกที่หนึ่ง
อืม
เพื่อจะได้ฮอร์โมนนี้เข้าไปเป็นอาหารเสริมเข้าไปของจีสปีด ครับเห็นผลเร็วครับเพี้ยเพื่อไม่มีครับ
อืม
แมลงก็ไม่มีดอกจะสวยอวบใหญ่ครับคุ้มค่าครับใส่ตัวนี้คุ้มค่าเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงเลย เราใช้จีสปีดอย่างเดียว อันนี้ก็ถ้าต้นไม้ยืนต้นนี้ก็จะประมาณยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
อืม
อ่าถ้าพืชผักสวนครัวก็จะประมาณสิบห้า ลิตร สิบห้าซีต่อน้ำยี่สิบลิตรอันนี้เราใช้ ยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรเพราะว่าเป็นไม้ยืนต้น สวนนี้บริเวณกว้างเนี่ยใช้แค่ขวดเดียวพอแล้วครับเนี่ย
อืม
ครับขวดเดียวร้อยซีซีพอเลยสวนนี้ทั่วสวนนี้ ครับที่ทั้งไม้ยืนต้น เสียหมดทุกอย่างครับ